สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาภาษาไทยในวันนี้ เราจะมาเรียนในหนังสือภาษาพาทีนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้า 196 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ ซึ่งในหน้านี้ให้นักเรียนสังเกตและอ่านคำที่มีสระ ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดค่ะ เริ่มจากซ้ายไปขวานะคะนักเรียน สระอา มออามาวออาวาไม่เอกว่า มออากอมาก วออานอวานไม่เอกว่าน สระอิ ตออิติ สออิสิ ตออิงอติง สออินอสิน สระอี มออีมี ทออีที มออีนอมีน ทออีนอทีน สระอึ ตออึตึ หออึอึ ตออึงอตึง หออึงอหึง สระอุ ยออุยุ ผออุผุ ยออุงอยุง ผออุยอผุย สระอู ดออูดู ปออูปู ดออูดอดูด ปออูนอปูน สระเอ ทอเอเท หอเอเหไม่เอกเห อเองอเอง บอเอนอเบน ลอสระแอ ลอแอแล ผอแอแผไม่เอกแผ่ บอแองอแบงไม่เอกแบ่ง ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว สระโอ บอโอโบ จอโอโจไม้จัตวาโจ ลอโอกอโลก ดอโอนอโดน สระเอือ รอเอือเรือ มอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน รอเอือยอเลือยไม่โทเลือย สระเอีย สอเอียเสีย ขอเอียเขียไม่เอกเคีย รอเอียกอเรียก ลอเอียงอเลียงไม่โทเลี้ยง สระอ ขออขอ พออพอไม่เอกพ่อ กออดอกอด รออนอรอนไม่โทร้อน เปิดต่อไปหน้า 197 นะคะ สระอำ คออำคำ นออำนำไม่โทน้ำ สระไอไม้ม้วน จอไอใจ สอไอใส สระไอไม้มลาย ปอไอไป ดอไอใดไม่โทได้ สระเอา รอเอาเรา ขอเอาเขาไม่โทเข้า สังเกตรูปสระที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เป็นรูปสระที่ไม่มีตัวสะกดและรูปสระที่มีตัวสะกดค่ะ เริ่มนะคะนักเรียน กออะกะ ตออะตะ กออะนอกัน ตออะดอตัด ผออะผะ หออะหะ ผออะกอผัก หอหะนอหัน คออะคะ พออะพะ คออะนอคัน พออะกอพัก ซึ่งรูปที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปสระก็จะใช้สระอะเลย แต่ถ้ามีตัวสะกดรูปสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ต่อไปหน้า198นะคะ จออือจือตออือตือจออือดอจืดตออือนอตืนไม่โทตื้นสออือสือชออือชือไม่เอกชื่อสออือบอสืบชออือนอชืนไม่เอกชื่นคออือคือมออือมือคออือนอคืนมออือดอมืด คำที่ใช้สระอือนะคะจะคงรูปใช้สระอือแล้วก็ออ่างตามหลังนะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดรูปสระอือก็จะใช้เฉพาะรูปสระอือแล้วก็ตามหลังด้วยตัวสะกดนั้นๆนะคะ คำว่าเกะกอเอะเกะตอเอะเตะกอเอะบอเก็บตอเอะมอเต็มขอเอะเขหอเอะเหขอเอะนอเข็นหอเอะดอเห็ดมอเอะเมะลอเอะเละมอเอะดอเม็ดลอเอะกอเล็ก สระเอะนะคะใช้รูปสระเอแล้วก็อะข้างหลังนะคะแต่ถ้าสระเอะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปนะคะยังคงสระเอไว้แต่เปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ต่อไปนะคะ กอแอะแกะปอแอะแปะกอรอแอะนอแกลนขอแอะแขะจอแอะแจะขอแอะงอแข็งยอแอะแยะลอแอะและยอแอะบอเย็บคำที่ใช้สระแอะยังคงรูปสระเอแล้วอะข้างสระเอและแอะอะข้างหลังนะคะส่วนสระแอะนี่มีตัวสะกดเปลี่ยนอะข้างหลังไปเป็นไม้ไต่คูค่ะนักเรียน ต่อไปคำที่ใช้สระเออค่ะพอเออเพอปอเออเปอพอเอองอเพิงปอเอองอเปิงดอเออเดอขอเออเขอดอเออนอเดินขอเออนอเขินกอเออเกอถอเออเถอกอเออดอเกิดถอเออดอเถิดบอเออเบอจอเออเจอบอเออกอเบิกจอเออมอเจิม กอเอยอเกยอเอยอเอยชอเอยอเฉยหอเอยอเผยขอเอยอเขยสอเอยอเสยคอเอยอเคยลอเอยอเลยงอเอยอเงยนอเอนอเนยนะคะสระเออที่ไม่มีตัวสะกดยังคงรูปสระเอและออ่างอยู่ข้างหลังนะคะแต่ถ้าสระเออที่มีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปออ่างตัวข้างหลังไปเป็นสระอินะคะแต่ถ้าเฉพาะตัวที่ยอยักษ์สะกดจะไม่มีสระอีข้างบนนะคะแต่จะมีตัวยอยักษ์ไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะกอออกเกาะบอออกเบาะบอลอออกกอบล็อกจอออกเชาะลอออกเลาะจอออกกอช็อกลอออกกอล็อกถอออกเถาะหอออกเหาะ ซอออกเซาะงอออกเงาะรูปสระอนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดยังคงรูปสระอไว้แต่ถ้ามีตัวสะกดนะคะคำว่า ก็จะเปลี่ยนนะคะตัวสระเอเป็นไม้ไต่คูนะคะแล้วก็สระอะข้างหลังก็จะไม่เขียนด้วยค่ะ ต่อไปคือคำที่ใช้สระโอนะคะจอโอโจปอโอโปจอโองอจงปอโอนอปนดอโอโดบอโอโบดอโอกอดกบอโอนอบนฝอโอโฟหอโอโหฝอโอนอฝนหอโอกอหกคอโอโคลอโอโลคอโอบอคบลอโอมอลม คำที่ไม่มีตัวสะกดของสระโอยังคงรูปสระโอไว้นะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดจะลดรูปไม่เขียนสระโอและข้างหลังจะไม่มีรูปสระโออยู่เลยเพิ่มตัวสะกดเข้าไปอย่างเดียวนะคะ ต่อไปคำที่ใช้สระอัวนะคะกออัวกัวปออัวปัวกออัวนอกวนปออัวงอปวงขออัวขัวนออัวนัวขออัวดอขวดนออัวดอนวดคออัวคัวบออัวบัวคออัวบอควบ บออัวกอบวกออัวอัวรออัวรัว ออัวยออวยรออัวมอรวมคำที่ใช้สระอัวถ้าไม่มีตัวสะกดยังคงรูปสระอัวไว้แต่ถ้ามีตัวสะกดนะคะจะลดรูปไม้หันอากาศจะไม่เขียนเขียนเฉพาะวอแหวนแล้วก็เพิ่มตัวสะกดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะเริ่มเลยนะคะนักเรียนชาติไทยคนไทยสร้างชาติไทยตั้งแต่สมัยเนิ่นนานมาเรามีนักรบกล้ารวมคนมาตั้งเป็นเมืองผองไทยเป็นปึกแผ่นเป็นแว่นแคว้นนามประเทืองชาติอยู่เกียรติฟูเฟื่องเพราะคนไทยสามัคคีเวลาว่างให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะนักเรียน และกิจกรรมวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำในหนังสือทักษะภาษาเริ่มตั้งแต่หน้า126 127 128 และ129นะคะนักเรียนให้นักเรียนพิจารณาดูดีๆทีละหน้านะคะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะเวลาว่างทบทวนบทเรียนด้วยนะคะนักเรียนใกล้จะสอบแล้วสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ